ค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างค่ะ บรรยากาศดีๆทุกวันแดดแจ่มแดดจ้ามากค่ะ ค่ำมาก็เป็นฝนตกนะคะ ช่วงนี้ตากข้าวค่ะ เก็บเกี่ยวข้าวค่ะ แล้วก็ตากข้าวแล้วก็ฝนตกใส่ค่ะ การทำนาทำยากมากนะคะ พอเกี่ยวมาได้แล้วก็ฝนตกใส่ค่ะ ลำบากทรมานนะคะ ชาวนาค่ะ คุณแม่ก็ทำ ค่ะ คุณแม่มีของสวยงามฝากค่ะ เป็นชายคุยหน้านางนะคะ ผ้าชายคุยหน้านางค่ะ ลายนี้เป็นบัวสวรรค์ค่ะ แสงพระอาทิตย์กำลังพุบโผล่ขึ้นมาบัวสวรรค์สวยนะคะ ชายคุยหน้านางค่ะ เป็นหน้านางนะคะ หน้านางเนี่ยค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เราเป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้ค่ะ เป็นผ้าแบบนี้นะคะ ค่ะ ผ้าห่มค่ะ คุณแม่จะสาธิตให้ดูนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นผ้าห่มค่ะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะ มีผ้าพวกนี้ห่มไปห่มไปก็ เขาไม่ได้ว่าห่มผ้าถุงนะคะ เราเอามาเป็นผ้าแบบผ้าห่ม เราก็เป็นผ้าห่มค่ะ เราไปนุ่งก็เป็นผ้าถุงค่ะ ถ้าของใหม่นี้ท่านท่านยังไม่ได้นุ่งไม่ได้ใช้นะคะ ท่านเอาถนัดแปรรูปท่านแบบไหนก็ได้หมดนะคะ หรือจะเอาไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขกก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เราพกติดตัวเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ เสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมความสวยความงามให้กับตัวท่านนะคะ เพราะว่าห่มผ้าไหมไปในงานนี่ค่ะ คนจะเหลียวจะมองอยู่นะคะ เพราะว่า ผ้าไหมเป็นของที่มีค่ามากนะคะ ล้ำค่ามากค่ะ ค่ะ คุณแม่ติดหมายเลขก่อนแป๊บนึงค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขอเวลานอกค่ะ อ่า ติดหมายเลขค่ะ ค่ะ เป็นรหัสหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เป็นหน้านางค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ชายคุยนี่ค่ะ ชายคุยหมุนนะคะ ค่ะ เป็นดอกบัวสวรรค์ค่ะ พุโผล่ขึ้น อ่า ตะวันกำลังจะส่องนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ยกดอกค่ะ ค่ะ เป็นผ้ายกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ หน้านางยกดอกลายลูกแก้วค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ หนึ่งสองพันแปดร้อยบาทนะคะ ผ้ายกดอกลายลูกแก้วชายคุยนี่ค่ะ สองพันแปดนะคะ ค่ะ ถือว่าราคานี้ค่ะ เป็นราคาที่สุถูกนะคะ เป็นราคาที่หยิบที่จับง่ายค่ะ เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ สองพันแปดนะคะ บัวสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ทักมา เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ถ้าท่านทักมาคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะ ค่ะนี่ก็ชายคุยค่ะชายคุยนะคะเป็นลายกระถางดอกไม้ค่ะ แจกันดอกไม้ค่ะก็เรียกว่าแจกันดอกไม้นะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นออกเป็นโทนสี สีแดงนะคะออกเป็นอมม่วงสีแดงคลั่งค่ะดูแลเป็นสีแดงคลั่งนะคะ ค่ะลายค่ะลายกระถางดอกไม้ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะเป็นยกดอกค่ะผืนนี้เป็นยกดอกเม็ดมะยมนะคะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะไปเป็นผ้านุ่งก็สวยนะคะไปเป็นผ้า ค่ะผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขกก็สวยงามมากค่ะหรือท่านจะเก็บไปเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานก็ได้นะคะผ้าไหมนี่ค่ะ ค่ะเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานเราได้ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะนี่ค่ะเป็นลายแกกันนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะผ้านิ่มแล้วนะคะ ค่ะพวกราคา สองพันแปดร้อย บาทนี้จะเป็นผ้านิ่มค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายปลาค่ะเป็นปลานะคะ ค่ะเหมือนปลาโลมากระโดดนะคะ ค่ะเหมือนปลาโลมากระโดดโลดเต้นค่ะ ค่ะอยู่ที่ราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะเป็นอันนี้ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะยกดอกลายแก้วปลาโลมานะคะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะด้านในนี่ค่ะเป็นสีเทาค่ะออกเป็นสีเทา ค่ะเป็นปลาโลมากระโดดโลดเต้นค่ะ ค่ะลายใหม่ลายแปลกนะคะ ค่ะเป็นชายคุยค่ะหน้านางค่ะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สองพันแปดร้อย ค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกดอกลายลูกแก้วค่ะเป็นสีเทาๆนะคะ ช่วงกลางเป็นสีเทาค่ะ ค่ะนี่ก็สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะมักพื้นไหนชอบพื้นไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงคลั่งนะคะช่วงกลางมัดหมี่เป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะเป็นสีเม็ดมะขามช่วงกลางมัดหมี่นี่ค่ะ ค่ะยกดอกค่ะผืนนี้ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยนะคะ ค่ะชายคุยนะคะสวยมากค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ค่ะ ราคานี้ถือว่าถูกมากนะคะ ผ้าชายคุยนะคะ ค่ะ เพจอื่นจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ผ้าแม่บวรลักษณ์ค่ะ อยู่ใน ราคาพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ เป็นยกดอกชายคุยหน้านางค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ